ค่อยเหมือนเข้ามาหน่อย เอ้ยเป็นไร มีซอนหนอน ตัวใหญ่มาก นี่ไง มาดูดิ
น้องเป็นคนกลัวหนอนนะ มิซอลซีทีวี ทุกคนรู้ว่าตอนนี้พี่จิงกำลังทำอะไรอยู่อะ
ทำอะไรคะ
ส่งแสงแมลงที่น่าตาน่าเกลียดที่สุดที่น้องเคยเห็นมา
<laughs> ไหนพี่ซีนทำอะไร
ไปไม่ไป
ซีนทำอะไร
ให้พึ่ง
ไหน
มีพึ่งอยู่ข้างในห้องเราลูกเกลียดพึ่งที่สุดของโลกแล้ว ลูกเกลียด
อุ้ย หายไปไหนแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
บินบินบิน
มันหายไปไหนแล้ววะ อ้าวหายไปเลย แล้วเราจะนอนยังไงล่ะเนี่ย
ลูกเกลียดพึ่งกับแมงมุมเหมือนรู้ปะ
แล้วประเด็นนะคะทุกคน
อ้าวไปทางนี้
โดนขังไว้นอกห้อง เข้าไม่ได้ เอ้ยใครก็ได้ช่วยที
เป่าเลย ตุ้ยน้อย
อะไรนะ
ไม่คนอยู่ข้างในเลย
จะมีได้ยังไงเราออกกันมาหมดแล้วถ้ามีใครอยู่ในนั้นก็น่ากลัวแล้วดูห้องเราสิใครเอาผ้าขนหนูกองตรงนั้น ใคร นี่หัวยังเปียกอยู่เลยฮะ
ดูกระเป๋าลูกอยู่ตรงนั้นสิ
แล้วเราจะเข้าห้องยังไงล่ะเนี่ยโดนขังไว้นอกบ้านเนี่ย แถมมีผึ้งอยู่ด้วย
โอ้ตา
มันต่อยอะไรจะประตู
โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บไปเดี๋ยวก่อนน้องซีนน้องซอนไปให้เขาเปิดประตูบ้านอีกรอบนึง มาเร็วไป
เคยปิดไปรอบนึงแล้วและสองครั้งนี้ก็คือโดยจากคนคนเดียวกัน
ใครอ่ะ
คนถือ
เนี่ยไม่รู้เรื่องเลย
ครั้งแรกอะไรนะถ่ายรูปอยู่ถ่ายรีวิวอยู่แล้วก็คือหายไปเลย
ก็ใครจะไปรู้ว่ามันจะล็อกได้
อ้าวมันก็ต้องล็อกสิไม่ว่าจะมีคีย์การ์ดทำไมล่ะ
ก็เขามีอันเดียวมันไม่ชิน อะไรคะ
เอางี้ตอนนี้ห้องเราอะล็อกอยู่เดี๋ยวเราก็หาทางเข้าไปมาสำรวจโรงแรมกันเลยอะ
ซีนคุณแม่
สติ๊กเกอร์เอาพึ่งออก
จะพาพี่ซีนไปสำรวจโรงแรมของที่นี่นะคะ
ไม่รู้สำรวจมาแล้ว
เดี๋ยวโซนแรกไปตรงนั้น
ยัง
สำรวจแล้ว
ก่อน
เดี๋ยวไปเอากุญแจก่อนใจเย็นๆ
เดี๋ยวโซนแรกไปเอาตรงนั้นก่อน
ได้เราไปดูข้างล่างกันไปเอากุญแจก่อนนะคะทุกคน
เราแม่เราจะ
เดี๋ยวน้องซอนใจเย็นน้องซอนจะพาไปสำรวจนะคะเดี๋ยวจะให้ดูว่ามีอะไรนี่คือทุกคน
น่ากลัวที่สุดในโลก
คืออะไรอ่ะอันนี้คืออะไร ฮะ เฮ้ยดูดิ ทำไมเขายิ้มแบบนั้นน่ะโอ้โหฟินสโตนทำไมเป็นอย่างนี้เนี่ย ไหนน้องซอนนำเสนออะไรอ่ะ
กลัวมาก
อะไรอ่ะทำไมแขนยาวงั้นน่ะ ฮะ ไหน
หันไป
Hello เดี๋ยวนี่คืออะไรเนี่ยมันคือตัวอะไร คืออะไรไหนพี่ซันลองไปยืนข้างๆดิคะอ่ะน้องซีลองไปทำข้างๆพร้อมกันดิ มันใช่ท่า T-pose ที่ไหนล่ะ ไม่ใช่ T-pose ดูให้เหมือนดิดูให้เหมือนกันเลียนแบบก่อน อย่างนี้อยู่อย่างนี้ก่อนอย่างนี้อย่างนี้เลย ซีนดูดิ เหมือนนางกวักอ่ะมันแบบปุ๊บปุ๊บ หรือว่าไอ้นี่แน่เลยอ่ะนี่คือคังคุไบฟินสโตน
โห
<laughs> คังคุไบฟินสโตน อย่าไปดูต่อนะคะมีตัวอะไรต่อ
ต่อไปนี่ เขาคนนี้หายใจทางปาก
<laughs> อันเนี้ยแม่นึกถึงตัวอะไรรู้ปะ ไอ้ที่ชื่ออะไรนะฟินอะ เรื่องอะไรนะการ์ตูนเรื่องอะไรนะมันจะมีตัวหนึ่งที่มันไม่ค่อยมีจมูกอะที่เป็นเจ้าหญิงอะชื่ออะไรนะ
เจอทำ ตัวมันกำ
ใช่ปะ
อ่า
นี่น่าจะเป็นแบบไม่ใช่แล้วดูหัวนี่คือหมวกอะไรก่อน <laughs> หัวแหลมเชียวโอ้โหหัวแหลมมาก อุ้ยอะไรอะอุ้ยอุ้ย อุ้ยใครเอาโดรนมาเล่นด้วย โอ้ แม่นึกว่าเสียงแมงวัน
พึ่งพึ่งพึ่ง พึ่งพึ่งพึ่ง
ทำไมเราใช้โดรนไม่เคยรอดเลยอะแม่
เขาทำเก่งอะเขาบังคับเก่งมาก
เราใช้โดรนไม่เคยมีชีวิตเลย
พังก่อน
เออ
แล้วนี่คือตัวอะไรเนี่ยนี่เหมือนถั่วเลยเหมือนโกแก่เลย เหมือนโลโก้โกแก่
แม่บูลลี่มันอะ
ปากเขาดำ
แม่ไม่ได้บูลลี่สักหน่อย
บูลลี่
ปากเขาไม่มีฟันสักซี่เลยดำด้วย
<laughs> แล้วตัวสุดท้ายนี่คืออะไร
ไม่บูลลี่
ตัวสุดท้ายนี่คืออะไร โอ้ยอันนี้น้องต้องเบื่อน้องซอนเสียงมีซอนแน่ๆเลยมันปิดหูใหญ่เลยเนี่ย ฮะ มันปิดหูน้องซอนน้องซอนชอบกรี๊ดแน่ๆเลยใช่ไหม โอ้มีไดโนเสาร์ด้วยตัวนี้ค่อยเหมือนเข้ามาหน่อย เอ้ยเป็นไร
มีแมงอะไรไม่รู้เกาะ
โอ้โหตกใจนี่ก็ตัวอะไร
มันมีแมงอะไรเกาะด้วย
ไหนไหน เฮ้ย ขอดูหน่อยขอดูหน่อย โอ้ยตัวสีแดงเลยอะซอนมันสวยนะเนี่ย เฮ้ยมันคลานไปแล้ว มันคลานไปแล้ว เฮ้ยไปแล้วมีซอน
อย่าไม่อยาก
<laughs> ไม่แกล้งก็ได้
จำไว้
<laughs> จำไว้เลยจำไว้ ไปนี่คุณแม่จะพามีซอนไปดูเลยต่อ น้องซอนจะต้องอึ้งมากจริงๆวันนี้คุณแม่เจอแล้วแหละแต่ว่า คุณแม่ไม่ได้เอาให้น้องซอนดูนี่มีซอนหนอน ตัวใหญ่มากนี่ไงมาดูดิ
แล้วน้องเป็นคนกลัวนอนแม่
หรือมันคืออะไรอ่ะมันหลายขามากเลยอ่ะดูดิ จริงเหรอ มันน่ากลัวมากเลยนะอันเนี้ย ที่คุณแม่เห็นว่าจะเอาให้น้องซันดูอยู่น้องซันไม่ได้ดู นี่
กลัวหนอนนะ
เหรอ ไปดูกันอุ้ยทุกคนดู
มาดูนี่ก่อนยิ่ง
อุ้ยซันดูสิอากาศดีมาก ว้าว อากาศดีมากจริงๆเลย นี่พี่ซีนใส่ชุดนอนตั้งแต่กลางวันเลยนะคะ
เจอหนาในมือละ
น้องซันระวังหล่นนะ
7 6 โมงแล้วเนี่ย
เฮ้ยระวังตกนะ ระวังตกนะ ตอนนี้นะคะเด็กๆวิ่งแล้วดูนี่ทุกคนมันใหญ่มากระวังตกน้ำกันนะ ระวังตกนะ ฮะ ค่อยๆลงนะ เดี๋ยวกิ้งล่วง
Off to Texas 2 by 2, off to Texas 2 by 2.